สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 14 ธันวาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านสหรัฐนั้นกำลังใกล้ได้ข้อสรุปในการที่จะส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศเรื่องของแพทริออตนั้นให้กับยูเครนตามที่ยูเครนมีการร้องขอนะครับ เรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยครับถูกเปิดเผยกันออกมาจากทางด้านพันโทอเล็กซานเดอร์ไวส์แมนนายทหารปลดเกษียณแห่งกองทัพสหรัฐซึ่งเคยเป็นแกนนำในด้านนโยบายยูเครนของทำเนียบขาวสมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าเวลานี้ฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาโดยทางด้านพลเอกลอยด์ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นกำลังเตรียมการนะครับในการที่จะ ส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับทางด้านยูเครนตามคำร้องขอของยูเครนหนึ่งในนั้นรวมถึงระบบแพทริออตที่ผลิตโดยสหรัฐเพื่อป้องกันตนเองจากขีปนาวุธของรัสเซียซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ยิงจากภาคพื้นดังเช่นระบบแพทริออตของบริษัทเรเทียสเทคโนโลยีถูกสร้างขึ้นเพื่อสกัดขีปนาวุธที่พุ่งตรงเข้ามาแต่ขีปนาวุธแพทริออตถูกมองว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดระบบหนึ่งของสหรัฐและปกติแล้วมักจะขาดตลาดเนื่องจากว่าพันธมิตรทั่วโลกต่างแข่งขันเพื่อแย่งชิงให้ได้ไปครอบครองนั่นเองแต่ว่าทางด้านพันโทอเล็กซานเดอร์ไวส์แมนนายทหารปลดเกษียณแห่งกองทัพสหรัฐนั้นก็บอกนะครับว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐนั้นเนี่ยได้ออกมาพูดว่าเรื่องนี้รอเพียงแค่การอนุมัติอย่างเป็นทางการจากทางด้านลอยด์ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมและทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนแต่เมื่อผู้สื่อข่าวนั้นสอบถามไปยังทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนก็ ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบแพทริออตระหว่างการแถลงข่าวสรุปประจำวันเนี่ยครับ แต่ผู้สื่อข่าวนั้นก็รายงานนะครับว่าเวลานี้เนี่ยกองกำลังยูเครนนั้นได้มีการเดินทางเข้าไปที่เยอรมนีเพื่อที่จะเข้าไปฝึกในการใช้ระบบแพทริออตก่อนที่จะมีการส่ง แพทริออตนั้นเข้าไปที่ยูเครนนะครับ รายละเอียดต่างๆของระบบขีปนาวุธแพทริออตที่สหรัฐเตรียมส่งมอบให้แก่ยูเครนนั้นยังคงไม่ชัดเจนมากนักว่าจะเป็นรุ่นใดพิสัยทำการนั้นเนี่ยหรือว่าจำนวนนั้นเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็คงจะต้องรอสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ดมิทรีเมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียเคยเตือนนาโต้เกี่ยวกับการส่งมอบระบบป้องกันขีปนาวุธแพทริออตให้แก่ยูเครนบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะมองว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเป็นการยั่วยุและที่ผ่านมานั้นเพนตากอนเองเนี่ยก็เรียกว่าได้มีการช่วยเหลือทางด้านยูเครนอยู่หลายระลอกนะครับ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยทางด้านพลเอกมาร์คมิลลี่ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมสหรัฐก็พูดอย่างเปิดเผยถึงความเป็นไปได้ที่พันธมิตรนาโต้จะส่งระบบแพทริออตไปให้กับยูเครน สหรัฐนั้นมอบการช่วยเหลือด้านทหารแก่ยูเครนไปแล้วกว่า 19,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ดังนั้นเนี่ยครับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นนั้นหากว่าสหรัฐมีการส่งมอบแพทริออตให้กับทางด้านยูเครนจริงก็อาจจะทำให้เป็นความขัดแย้งที่บานปลายออกไปได้ สิ่งนี้เองเนี่ยครับล่าสุดนั้นดมิโตร คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนกล่าวระหว่างแถลงข่าวบอกว่านี่คือระบบที่ดีที่สุดสำหรับในการป้องกันพลเรือนจากการก่อการร้ายของรัสเซียคือการที่เราจะเอาชนะรัสเซียเราต้องมีระบบแบบนี้โดยทางด้านดมิโตร คูเลบานั้นเนี่ยครับ ได้มีการให้สัมภาษณ์จากที่โรงระเบิดแห่งหนึ่งในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน ท่ามกลางที่บอกว่าตอนให้สัมภาษณ์นั้นก็มีเสียงไซเรนดังอย่างต่อเนื่องเพราะว่ากำลังถูกโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันจากทางฝากฝั่งของกองทัพรัสเซียนั่นเองนะครับนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับว่าหากสหรัฐนั้นตัดสินใจในการส่งมอบระบบแพทริออตให้กับยูเครนนั่นก็เท่ากับว่าสหรัฐนั้นจะ ก้าวกระโดดเข้าสู่สงครามนี้โดยตรงหรือไม่รัสเซียนั้นเนี่ยจะคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรก็คงต้องรอการแถลงข่าวของทางด้านในส่วนของดมิทรี เพสคอฟอีกครั้งหนึ่งว่าปฏิกิริยาจากฝากฝั่งรัสเซียนั้นมีกับเรื่องนี้อย่างไรต่อไปครับ